สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าคราวนี้มาเป็น In the Galaxy นะฮะ Boyfriend ไปสู่ห้วงแห้วจักรวาลว่ะเอาว่ะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่ง mod นะฮะที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ ซึ่งน้องๆขอพี่มาเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ mod นี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งใน mod ที่ยากที่สุดใน Friday Night Funkin' นะครับ เนื่องจากว่ามี mechanic ที่แตกต่างจาก mod อื่นๆ พอสมควร แล้วก็เป็น mechanic ที่หลายๆ คนต้องบอกเลยนะว่ามันสุดๆเลยล่ะ มาถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะฮะ เขาบอกว่า mod นี้อันตรายนะครับคำเตือนนะระวังมึนหัวนะฮะ ถ้าเกิดรู้สึกไม่ค่อยสบายให้หยุดเล่น mod นี้ทันทีนะครับโหดขนาดนั้นนะ เอาดิ <laughs> สำหรับอันนี้มันมีทั้งหมด2 week นะฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นทั้งหมด 2 อันในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะฮะ เราเริ่มกันที่ week แรกกันก่อนนะฮะ week S แล้วก็ week K นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ Battle Cat กันด้วยนะ ก็น่าจะถูกใจเหล่าสาวก Battle Cat กันพอสมควรนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะสำหรับ week แรกลุย <laughs> น่ารัก ผมรู้สึกเบื่อจังเลย สวัสดีจ้า บีบสวัสดีครับ คุณคือใครอะ เอ้ย ดูเหมือนว่านายจะเล่นเกมเก่งมากๆเลยนะ ฉันอยากจะเล่นด้วยจัง เธอสามารถมาเล่นกับฉันสักพักได้ไหม บีบปั๊บบีบปุ๊บปุ๊บได้ครับ ได้เสมอ คุณน่ารักแบบนี้ผมยอมเล่นด้วยเสมอครับ มันจะต้องสนุกแน่ๆเลย ฉันแน่ใจเลยล่ะ
3, 2, 1, go!
เวอร์ชันนี้เหมือนเด็กวาดเลยนะ น่ารักดี เห็นโลกด้วยนะ อันนี้เหมือนแบบอยู่ในอวกาศไง มา เฮ้ย อยู่ดีๆก็เปลี่ยนความเร็วลูกศรนะ แต่เพลงเพราะดีจัง เอ้าช้าลงอีก แล้วก็เร็วขึ้น <laughs> กวนนะเนี่ย โอ้ย เอ้ย เกือบพลาดเมื่อกี้ ต้องเน้นฟังเสียงดีๆเลย โหยากจริง <laughs> อันนี้ยากเกิน มันทำเรางงนะว่าลูกศรไหนจะมาก่อน เฮ้ย โหดอยู่โหดอยู่ โหดแบบมันทำให้เรางงอะลูกศร มา <laughs> แค่เพลงแรกพี่ก็พลาดไป25โอ้ยยากยากยากตรงส่วนนั้นยากมากมา โอ้ยฉันรู้เลยว่าเธอจะต้องไม่ทำให้ฉันผิดหวังแน่ๆ boyfriend
ปีป๊อปแน่นอนผมคือสุดหล่อแห่ง Friday Night Funkin'
เอ้ยตอบได้ดีนี่ตอนนี้เราก็ warm up กันเสร็จแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมจริงกันเลย
Three, two, one,
<laughs> มีการแบบมาเริ่มเกมจริงกันด้วยนะ โลกเราเต้นได้ด้วยว่ะ <laughs> เออมา Yeah come on ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ตกใจ อ๋อก็ว่าทำไมเขาไม่ให้เลือกลูกศรลงล่างนะมันมีเอฟเฟกต์อย่างนี้นี่เอง เอ้ยโหดจัด What the <laughs> เอียงวะเนี่ย เอ้ยโหดโหดโหด โหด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 อันนี้ ลูกเล่นลูกศรเยอะมาก โอ้ <laughs> มีอย่างนี้ด้วย เอ้ยเอ้ยเก๋เก๋ชอบชอบชอบ โอ้โหยากจริงเขาสลับลูกศรมั่วซั่วไปหมดเลยนะ โอ้โห โอ้โห ทำลายสมองเรามึนงงไปหมดแล้วเนี่ย ไม่น่ามีคำเตือนมดนะว่าระวังแบบบ้าคลั่งนะ <laughs> เอ้ยสุดยอดเลย เธอนี่โอ้โหทำให้ฉันรู้สึกสนุกสุดเหวี่ยงเลยนะ คนเล่นไม่สนุกแล้วนะ <laughs>
บิ๊บบิ๊บเอาจริงๆนะแค่นี้ยังจิ๊บจิ๊บสำหรับผมครับ
ใช่แม่ถ้างั้นเรามาลุยกัน Final Match กันเลยละกัน
บ๊อบจัดมาเลยครับ
ฉันรู้นะว่า3เพลงนี่มันไม่เพียงพอหรอกนะ แต่ว่าฉันมีงานที่ต้องทำอ่ะแต่ว่าฉันแน่ใจเลยนะว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้เจอกันอีก แล้วเจอกันนะจ๊ะ
ปี๊บปุ๊บสกุตปั๊บจัดไปเลยครับแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันนะครับชอบคนสวย
แปลงร่างงั้นเหรอ ทำไมฟังดูโง่จังเลย
3,
<laughs> ปกติเพลง3มันชอบแปลงร่างกันไง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เมื่อกี้ยากจริง เฮ้ยมอดนี้โหดจัด เออ มา มีอย่างนี้ด้วย <laughs> เออ มา วู้ เย้ ลูกศรเขามั่วซั่วเกินนะ เอาจริงๆ ยากเกิน เออ มา มอดนี้เป็นหนึ่งในมอดที่ต้องตั้งสติให้ได้มากๆเลยนะ ยากจริง ขึ้นขวา ขึ้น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 ขวาขวา <laughs> โอ้โห โอ้ my god <laughs> ดูน้องเขาลอย เออ รอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยโหดจริง มันกันไปนะสำหรับ week แรกของเขานะ week S จบไปแล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ week K กันเลยครับ ไป The Battle Cat เวอร์ชัน2.0 นะ ก็คืออัปเดต week นี้เข้ามา เอ้ย มีแอนิเมชันด้วยน่ารัก โอ้ สวัสดีจ้า มันอ่านว่า Kastimagina ปะ สวัสดีจ้า boyfriend กับ girlfriend พวกคุณได้มีเวลาดีๆที่นี่กันไหม
ปี๊บปั๊บปี๊บผมรู้สึกสนุกมากเลยครับผม
ฮ่าฮ่าขอบใจนะจ๊ะ
ปี๊บสกู๊ปมางั้นเดี๋ยวเรามาลุย rap battle กันต่อไปเลยไหมครับ
โอ้เธอน่าจะรู้นะว่าฉันน่ะเป็นวิศวกรที่นี่ และฉันเนี่ยต้องคอยให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตาม งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไหนจ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปพักที่ดวงดาวดวงหนึ่งน่ะเพื่อทำการพักผ่อน เดี๋ยวก่อนนะ มีมนุษย์อยู่ที่ดาวดวงนี้ด้วยเหรอ เหมือนขึ้นยานอวกาศนะ แล้วก็มาที่ดวงดาวดวงนี้ สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี เธอเป็นใครเนี่ย ฉันคือ Kalisa จาก Battle Cats เฮ้ย <laughs> และดวงดาวดวงนี้คือหนึ่งในดวงดาวที่ปกครองโดยทหารแมว
โอเค บีบีบ๊อบงั้นเรามา rap battle กันไหมครับ
ฉันขอโทษนะจ๊ะ ว่าแต่เธอพูดอะไรน่ะ เขาบอกว่าคุณดูเหมือนบางคนที่เขารู้จักน่ะ และเขาก็ต้องการที่จะ rap battle กับคุณ
โอเค จัดไป
ว่าแต่ว่าพวกเขาคือใครกันหรอ พวกเขาคือซิซี่แล้วก็โคม่า พวกเขามากับฉันน่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะสนใจในสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำนะ พวกเขาสนใจเสมอแหละ ปี๊บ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  <laughs> ระเบิดเวลาหรือไง boyfriend
เอ้ย ได้เวลา rap battle กันครับ มา เรามาแรปกันเลยดีกว่า
3, 2, 1, go!
เอ้ย Battle Cat ก็มา เอ้ยชอบชอบชอบน่ารักดี เอาว่ะ โอ้โอ้โอ้ ยังมีลูกเล่นลูกศรเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วสับสนไปหมด เอ้ยดูเขาเล่น ฟังเพลงดีๆ มา เออได้อยู่ได้อยู่ ยากยากยากโอ้โหอันนี้ยิ่งยากเลย ดูเขาทำ <laughs> พลาดรัวๆ เพลงเพราะดี เดี๋ยวของเราคือมาจากข้างล่างใช่ไหม โอ้โหโหดไปไหนร้องเพลงประสานเสียงที่แท้ทรู <laughs> เอาลูกศรมาซ้อนกัน เอ้ยนี่มันสุดยอดเลย ฉันดูถูกเธอไปหน่อยนะ แต่เดี๋ยวก่อน คุณผู้หญิงที่นั่งอยู่บนลำโพงนั่นคือลูกสาวของ ช่างมันละกัน ฉันรู้จักปีศาจมากมายที่ Underworld นะ ดังนั้นเธอพร้อมที่จะลุย battle ต่อไปหรือยังล่ะ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเธอสามารถทำอะไรได้มากกว่าเพียงแค่รวดเร็วเนี่ย บางสิ่งบางอย่างที่เกมทุกเกมมันควรจะมี
3, 2, 1, go!
เฮ้ยอีหยังวะ มา เอ้ยเอาว่ะ มียานอวกาศแมวบินอยู่ข้างหลังเนี่ย เฮ้ยเข้าใจทำ What? โอ้โหยากจริง <laughs> งงไปหมดแล้วเนี่ย มา แล้วอยู่ดีๆลูกศรก็เป็นลูกศรขึ้นหมดเลยตกใจ <laughs> ส่งก็เป็นเมือง Battle Cat แต่มอดนี้เขาทำดีนะ โอ้ยงง โอ้โห What นี่พี่เอียงหัวเล่นอยู่นะ <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่ เอ้าแล้วลูกศรหายไปไหนอะ โอ้โห What โอ้ยยากเกินเมื่อกี้ โอเค กดตามจังหวะนะ โหยากมาก มันหมุนหมุนอยู่นะทุกคนเห็นใช่ไหม เอ้ยอะไรวะ <laughs> ยากเกิน mechanic ลูกศรนี่แบบมั่วตัวไปหมด โอ้โห ตรงนี้เขายังชั่วเลยนะ มันไป โอเคโอ้โหล่อพลาดไปตั้ง54ตัว เฮ้ยอันนี้ยากจริงยอมรับเลยเอ้ยภาพน่ารัก nice สุดยอดไปเลย นี่มันสนุกมากๆเลยล่ะเหมือนอย่างเคยเลยนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะสายแล้วนะมาตอนนี้เราควรที่จะไปพักผ่อนแล้วล่ะ
ปี๊บ แล้วเราจะไม่จบเพลงกันหน่อยละครับ
บอยเฟย์เขาบอกว่าไม่น่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาร้องเพลงสุดท้ายกันแล้วกันนะเพราะฉะนั้นหลังจากจบเพลงนี้ห้ามขออีกนะ
เพลง3ต้องมาเสมอ ปี๊บปี๊บปุ๊บปี๊บสกดปั๊บแน่นอนในเมื่อพวกคุณมาที่ Friday Night Funkin' ต้องมีทั้งหมด3เพลงเป็นอย่างน้อยนะครับ
ถ้าเกิดสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง
3, 2, 1, go!
เฮ้ยเอาว่ะมาละ <laughs> ยังมียานอวกาศอยู่ด้านหลังวะน่ารัก What เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเอียงวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เอาจริงเหรอ โอ้โหโหดเกิน เป็นมอดที่ โอ้ยรังแกคนเล่นเกินไปแล้ว โอ้ดูเขา เอ้ยทำได้ไงวะ ฮะ เอ้ยเข้าใจทำว่ะ มา เย้ วู้ เอาเข้าไป เอาให้ตาย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๋อดูอันไหนก็ได้ใช่ไหม โอ้ ตาย ระวังมึนหัวนะครับทุกคน แต่พี่เริ่มไม่ไหวแล้วจะอ้วก ใครจะไม่ผ่าน โอ้ยเกินไป ไม่แปลกเลยนะที่มอดนี้คนเล่นน้อยเนี่ย มันโหดเกิน โอ้โห โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้ my god ยังไม่จบอีกเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เออ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เอ้ย รอดเฉย เอาอะ <laughs> โอ้ย โอ้ยยอมรับเลยนะอันนี้โหดจริง โหดจะจัด เอาละครับทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ mod vs in the Galaxy 2.0 นะครับก็เล่นให้ดูทั้ง week 1 แล้วก็ week 2 เลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง mod นะที่พี่มองว่ามันทำได้ยากสุดๆเลยนะเนื่องจากว่า mechanic ที่เขาใส่เข้ามานะครับ mechanic ลูกศรนี่แบบเอาเป็นว่าตั้งแต่พี่เล่น mod Friday Night Funkin' มานะครับพี่มองว่า mod นี้มี mechanic ลูกศรที่ปวดหัวที่สุดแล้ว โอ้ยยากจริงก็ไม่แปลกเลยนะที่ไม่ค่อยมีใครทำ mod นี้ออกมาให้ดูนะเนื่องจากว่ามันยากจริงๆนะฮะโอ้ยากจริงอ่ะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะอย่าลืมให้กำลังใจสายตาแล้วก็นิ้วของพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะฮะและเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ